This is a Mogu Mogu bubblegum. Oh my god, it really smells like bubblegum. Are you kidding me? Whoa.
ทั่วโลกช็อก เครื่องดื่มสุดฮิตที่ฝรั่งเกาหลีชอบที่สุดของไทย เปิดตำนานซอฟต์พาวเวอร์ดังไกลระดับโลก นั่นคืออะไรทุกคนรู้ไหมคะ นั่นก็คือโมกุโมกุ เครื่องดื่มแบบไทยที่มาเป็น Talk of the Town ในหลายประเทศตอนนี้ โมกุโมกุคือเครื่องดื่มรสผลไม้ ที่ในน้ำมีเจลลี่มะพร้าวหรือวุ้นมะพร้าวประกอบอยู่ข้างในนั้นค่ะ เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ภายใต้บริษัทของไทย โดยใช้แนวคิดว่าน้ำผลไม้บวกกับนาตาเดโคโค่นั่นก็คือวุ้นมะพร้าวนั่นเอง ซึ่งเป็นจุดขายที่แปลกใหม่ในตลาดของต่างชาติ แต่สำหรับคนไทยนั้นเรามีน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวดื่มกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว แต่แปลกใหม่มากๆสำหรับชาวต่างชาติค่ะ ซึ่งคำว่าโมกุโมกุเนี่ยมาจากภาษาญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเป็นชื่อของแบรนด์ โดยใช้แนวคิดว่าดื่มได้บวกเคี้ยวได้ ซึ่งสื่อถึงเสียงเคี้ยวนั่นเอง สิ่งน่าสนใจคือในไทยโมกุโมกุ มีช่วงที่โดนดึงออกจากตลาดภายในประเทศ และมุ่งเน้นการส่งออกเป็นหลัก เพราะเป็นการแข่งขันในตลาดต่างประเทศที่ค่อนข้างสูงมากกว่า ปัจจุบันน้ำชนิดนี้มีจำนวนรสชาติหลากหลาย สิบ รสชาติ หลายรสชาติที่ถูกส่งออกไปหลายประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะเกาหลีใต้ ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ฝรั่งเศส และตลาดยุโรปอื่น ๆ ที่เป็นที่นิยมมาก ๆ ในตอนนี้ ในตลาดในเกาหลีใต้นั้น โมกุโมกุได้จับมือกับบริษัทท้องถิ่นที่มีชื่อว่าลอตเต้เพื่อสร้างช่องการจัดจำหน่าย โดยใช้กลยุทธ์ทางการตลาดผ่าน เคป๊อป มีการโปรโมทผ่านซีรีส์เกาหลี เพื่อเข้าถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ค่ะ มี Global Brand Ambassador ก็คือวง เซเว่นทีน นั่นเอง ซึ่งเป็นการสร้างภาพลักษณ์ของแบรนด์ให้มีชีวิตชีวา และเรียกได้ว่าแคมเปญนี้ประสบความสำเร็จสุดๆ แบรนด์ได้รับความนิยมและขยายตลาดไปทั่วเกาหลีใต้ได้เลยค่ะ เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจเล็กน้อยที่โมกุโมกุน้ำผลไม้ที่มีวุ้นมะพร้าวประกอบแบรนด์ของไทย จะเป็นวัฒนธรรมไทยที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกได้อีกอย่างหนึ่ง เพราะแบรนด์นี้ไม่ได้ผลิตแค่ในไทยนะคะ แต่คนไทยเป็นคนคิด คนไทยเป็นคนออกแบบ และคนไทยเป็นคนสร้างแบรนด์ ซึ่งมีคลิปที่ชาวต่างชาติได้ดื่มน้ำผลไม้ผสมกับวุ้นมะพร้าวยี่ห้อนี้ เต็มโซเชียลมีเดียไปหมดเลย รวมถึง TikTok Instagram หรือ YouTube มีทั้งชาวยุโรปชาวเอเชีย ซึ่งพวกเขาดูจะชื่นชอบและประทับใจมากๆกับแบรนด์แบรนด์นี้ค่ะ เราไปรับชมคลิปเพิ่มเติมกันเลยดีกว่านะคะ
아, 모구모구.
네? 민규가 뭐라고 외치는 거죠?
모구모구.
모구, 뭐, 뭐라고요? 모구모구?
아, 모구모구.
아하, 그러고 보니 아까부터 이들이 먹던 음료에 그런
¿Aún no probaste los Mogu Mogu? Sí, los B T S la probaron y desde entonces es un boom mundial. Son bebidas tailandesas con trocitos de nata de coco y sabores frutales que explotan en la boca. Pero ahora no solo tenemos los clásicos, llegaron sabores nuevos.
ต่อไปเราไปรับฟังคอมเมนต์เพิ่มเติมจากชาวต่างชาติรวมถึงคนไทย เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ไทยกันดีกว่านะคะ เรามาเริ่มจากคอมเมนต์ของคนไทยได้บอกไว้ว่า คนไทยนี่ taste ดีจริงๆเลยนะ ไปต่างประเทศกินอะไรไม่ค่อยอร่อย ตอนแรกเข้าใจว่าเราไม่คุ้นชิน แต่ความจริงคือชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยก็ชอบชมว่าอาหารไทยอร่อย เขากินอาหารไทยได้ แต่เรากินอาหารของเขาไม่ค่อยอร่อยเลยคอมเมนต์ต่อมาจากคนไทยนะคะ ที่อยู่ในต่างประเทศได้บอกไว้ว่า เราอยู่นิวซีแลนด์กับออสเตรเลีย โมกุโมกุที่เนี่ยดังมากๆเลยนะ เป็นที่นิยมมีเกือบทุกร้านเลย คอมเมนต์ต่อมานะคะ มาจากคนไทยที่ไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษได้บอกไว้ว่า แฟนเราเป็นคนอังกฤษ เรากินน้ำผลไม้โมกุโมกุที่นี่บอกได้เลยว่ามันอร่อยมาก เขาว้าวมาก และดื่มเป็นประจำเกือบทุกวันเลย คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่ามะพร้าวไทยเนี่ยติดอันดับต้นๆของโลกเลยนะ ไม่แปลกใจที่วุ้นมะพร้าวของไทยจะดังแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า เราเป็นแฟนคลับวงเซเว่นทีนตอนประกาศ บี เอ คือฮือฮามากเลยนะ เหมือนว่าโมกุโมกุเขาเน้นทำการตลาดต่างประเทศมากกว่าในไทย เราเพิ่งรู้ว่ามันเป็นของคนไทย เครื่องดื่มแบรนด์นี้ดังมากๆเลยในประเทศเกาหลีใต้ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า มะพร้าวน้ำหอมของไทยอร่อยที่สุดในโลกแล้ว เราเคยไปกินที่อินโดนีเซีย เวียดนาม ลาว พม่า จีน อินเดีย รสชาติของมันไม่หอมหวานและไม่อร่อยเท่ากับกินที่ไทย คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า เป็นไปได้ไหม เพราะประเทศของเราผลิตอาหารได้เยอะและหลากหลาย จึงมีรูปแบบหลากหลาย และคนไทยคิดเก่งมากเกี่ยวกับเรื่องกิน เรามีประโยคติดปากที่ชอบถามว่ากินข้าวมาหรือยัง มากกว่าการถามว่าสบายดีไหมซะอีก คอมเมนต์ต่อมาจากคนไทยนะคะ ได้บอกไว้ว่า อ้าวหรอ น้ำโมกุโมกุนี่เป็นคนไทยหรอ นึกว่าเป็นของจีนซะอีก ที่อังกฤษมีเยอะมากๆ ร้านจีนร้านอินเดียหลายร้านขายกันเยอะมากๆ ราคาดีด้วยนะ หนึ่งปอนด์ก็ซื้อได้ ที่นี่ฮิตมากๆเลย ต่อมาก็จะเป็นคอมเมนต์จากชาวต่างชาติกันบ้างนะคะ ได้บอกไว้ว่า มาจากเกาหลีใต้ อาหารไทยนี่สุดยอดมาก โดยเฉพาะน้ำมะพร้าวมันอร่อยมาก คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ฉันลองแล้ววุ้นมะพร้าวชนิดนี้จากไทย ลองที่ออสเตรเลีย อร่อยที่สุดเลย เยลลี่ก้อนโมกุโมกุ ทำจากน้ำมะพร้าว ไม่ใช่เยลลี่ก้อนเจลาตินทั่วไปนะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า ฉันไม่รู้ว่าทำไม ฉันชอบดื่มโมกุโมกุที่สนามบินมากกว่าที่อื่น หรือว่าของที่ขายในไทยจะดีกว่าที่ส่งออกกันนะ คอมเมนต์ต่อมานะคะ มาจากชาวเกาหลีใต้ ได้บอกไว้ว่า ฉันเป็นชาวเกาหลี ลองโมกุโมกุที่โซล มันสดชื่นมากนะ คนไทยเก่งจริงๆ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้บอกไว้ว่า น้ำมะพร้าวน้ำหอมของไทยนั้นคือสวรรค์เลยแหละ ลองที่ญี่ปุ่น แต่ของไทยอร่อยที่สุด คอมเมนต์ต่อมานะคะ ได้พูดถึงแบรนด์นี้ว่า โมกุโมกุ มีทุกที่เลยนะที่เกาหลีใต้ มันเหมือนอาวุธลับของไทยเลย มันอร่อยมากๆ คอมเมนต์ต่อมาจากชาวออสเตรเลียนะคะ ได้บอกไว้ว่า น้ำมะพร้าวไทยน่ะหวานที่สุดตั้งแต่ที่เคยลองมาเลย ชอบมาก และคอมเมนต์สุดท้ายจากชาวต่างชาตินะคะ ได้บอกไว้ว่า ฉันเป็นแฟนคลับวง เซเว่นทีน จากประเทศเกาหลีใต้ โมกุโมกุเลือก บี เอ ได้สุดเจ๋ง เครื่องดื่มนี้จากเมืองไทยอร่อยจริงๆ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคอมเมนต์จากชาวต่างชาติและคนไทย หลังจากที่แบรนด์โมกุโมกุแบรนด์น้ำผลไม้ที่มีวุ้นมะพร้าวของประเทศไทยนั้น ดังระดับโลกเลยค่ะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ